แด้วความที่เราเป็นเพื่อนเขาทั้งคู่แล้วถามว่าครอบครัวเขาตอนนี้ลําบากไหมก็ยังลําบากอยู่เขาก็ยังค้าขายอยู่เหมือนเดิมเห็นว่าขายแล้วนะก๋วยเตี๋ยวรืยอส่งรื้ส่วนอะเหมือนเดิมไหมเนะี่ยเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกเขามาก็คุณปิ่นเลี้ยงลูกมาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวลุยส่วนนี่แล้วมั้งที่ดูแลลูกเต้าจบปริญญาตรีหลายคนแล้วสองสามคนแล้วนะครับโอเคเขาก็ดูแลมาบ้านเช่าก็ายังเช่าอยู่แล้วบ้านซื้อก็เห็นว่าไปทําเรื่องกับแบงค์เรียบร้อยแล้วซื้อแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่า เรียบร้อยหรือ,อยังแต่เขาซื้อแล้วแหละแต่ผมที่ผมรู้ว่าคือวางเงินวางทองหมดแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนหรือว่าจะเข้าอยู่ตอนไหน,นแล้วแล้วแต่ของเขาเองไม่เกี่ยวเราก็รู้แค่นี้แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่างานประจำปีทุกปีเนี่ยผมก็อยากให้ผมก็อยากให้ให,ให้เขาจัดงานประจำปีนะให้เป็นสายันสัญญาณครอบครัวเขาจัดทุกวันที่สิบเอ็ดให้เขาจัดดีกว่าเพราะว่าครอบครัวเขาเนี่ย ถือว่าจัดให้ถัวเขาหรือให้ลูกเขาเนี่ยให้พ่อเขาเนี่ยมันจะเป็นการดีถ้าจัดแบบสิบเอ็ดกันยานวันระลึกสายันเนี่ยผมว่าดีนะแต่ถ้าคนอื่นไปจัดผมว่าเสียคนเลยถ้าใครคิดจะไปจัดงานของสายันโดยที่ไม่บอกครอบครัวหรือไม่ให้ครอบครัวเนี่ยผมว่าคนนั้นนะแย่มากเสียผู้เสียคนจะบอยฟังเพราะว่าน้าอสารเขาครอบครัวเขาทำหมากินจริงเขาไม่มีป่ามีเสียงอะไรนะครอบครัวเขาเป็นคนธรรมาธรรมโมลูกเจ้าเขาธรรมาธรรมโมแล้วตอนนี้ลูกสาวเขา มาเป็นนักร้องแล้วก็อยากได้อาชีพแบบพ่อเพื่อจะได้เก็บเงินเก็บท้องไว้ใช้ไว้จ่ายในบ้านเพราะว่าเขาจะเลี้ยงแม่เขาเองเขาพูดในสัมภาษณ์ในทีวีองทีวีเนี่ยบกว่างนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ว่าอย่างสายันเนี่ยงานพระราชทานเพลิงศพเนี่ยถามว่าใหญ่ใหญ่มากสุพรรณบุรีไกลขนาดไหนคนไปขนาดนั้นผมว่าใหญ่แล้วก็คุณคนก็ให้เกียรติสายันร้องเพลงบนเวทีเต็มไม่หมดนักร้องดังๆค่ายดังๆมากันเยอะมาก อ่หญิงลีขนาดกำลังดังปัจจุบันราคาแสนกว่าก็ไปร้องให้ดาวมุยุรีที่ผมจำได้อาภาพร,พรยิง่งโยมเอกะไปกันหมดไม่มีคนแดงดังในวงการลูกทุง่งไปหมดเออแล้วก็โนงเท่งหม่ำไปหมดทุกคนให้เกียรติไปหมดเลยไม่มีใครที่ว่าจะไม่ไปเพราะเขาคือจะว่าราชาลูกทุง่งมันก็ราชาลูกทุง่งนะคือเพราะเขาเป็นคนที่ร้องเพลงที่ดังที่สุดในประเทศไทยกว่าคำว่าราชามันก็เหมือนอะไรเขาเนียกอะไร มันสับมันไม่ใ่้จะฟังแล้วไม่รื่นหัวราชาราชินีมันมีแค่พระเจ้าเป็นดีกับพระราชินีแค่เดี๋ยวไปเอาคําว่าราชาลูกทุ่งหญิงลูกทุ่งชายผมว,ว่ามันไม่ไม่ไม่ไมไมดีหรอกเอาว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนนั้นพุ่มพวง,งทั้งสายยันก็พอละผมก็ดีใจนะครั้งหนึ่งผมเคยได้ทํางานกับบุคคลซึ่งเป็นบุคคลที่ดังที่สุดในประเทศไทยม่ว่าจะเป็นสายยันพุ่มพวง,พง ยอดลักอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราก็โชคดีในโงการนี้ที่เราได้กัเราก็มีเพื่อนมีพี่มีน้องมีญาติเยอะอย่างนี้ดีกว่าในวงการคิดว่าทุกๆปีวันที่สิบเอ็ดกันยาที่เกิดสมมติว่าแฟนเพลงยังรักสาย,ยานันรักครอบครัวสายันรักน้องเคสและนี่เป็นนักร้องเชิญไปที่งานที่เขาจัดที่ไหนผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่าจัดแน่นอนสิบเอ็ดกันยาแล้วหุ่นสาย,ยันเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดป่าเยลัย ก็ทางหลวงพ่อพระเดชพระคูณหลวงพ่อท่านให้สาราที่ติดกับสาราคุณช้าบุญแทนให้ให้ตั้งตั้งคุณสายใหญไว้แล้วคุณก็คงจะมีที่เดียวเท่าที่ผมรู้มาเพราะที่อื่นก็ถือว่าละเมิดสิทธิ์เขามีคนมาขอยีะแยะแต่ว่าครอบครัวเขาก็ทนายไม่ให้ก็คงจะเป็นที่เดียวคือที่ที่วัดป่าในไหลนะฮะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะจัดที่ไหนเนี่ยต้องแล้วแต่ซอฟต์ร์เขากับครอบครัวและผู้จัดการก็มานนิดหนึ่งเขาประสานงานกัน ได้ข่าวว่าท็อปลน์ก็จะร่วมด้วยนะเขาสิเอกันยาแรกเนี่ยท็อปลา์ก็าจะมีส่วนร่วมผมไม่ทราบแต้ว,ว่าจะจัดที่ไหนเท่าที่ว่าตอนนี้ผมรู้คือว่าจขาจัดทุกปีแน่นอนใครที่รักสายยานันชอบเพลงสายยานันผมว่าก็ไปไปพบปะสาังสรรค์แฟนเพลงนะครับไปดูลูกสาวเขางมางก็ได้ผมก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่ผมก็คงจะไปทุกปีแหละถือว่าเราก็เราก็ต้องไปนะก็ให้รู้ว่าไปทุกปีเนี่ยที่ันผ่านมาผมก็ ผูกพันกันยังไงบางคนก็ถามเยอะผมก็เลยให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเหลือกันเรื่องบุญก,กันเขามา่งผมมา่งช่วยกันสลับคนช่วยเราก็เลยเป็นเพื่อนกันในครั้งสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยสองเดือนนี้ไปกินข้าวผมที่ร้านปลานันเนี่ยยังคุยโม้อยู่เลยว่าร่างกายดี <c oughs> ะอะไรจะไรกลับไปไม่กี่วันเสร็จซะแล้วเพื่อนผมนะที่ตอนนี้ผมขอความกรุณาถ้าต้องมีเกียรติถ้าเกิดรักษาอย่างก็ถ้าก็จัดงาน กำลังใจกันกับครอบครัวเขานะครับแล้วโอกาสหน้าถ้ามีอะไรที่ว่าผมพอจะมีเรื่องที่ผม,ผมระะูผม้ผมก็จนะเล่าให้ฟังผมเอาคร่าวๆเลยผมก็เยอะแล้วเล่าจวราาก็มาได้นะนะฮะขอบคุณทีมงานมากจิวสามมาเยี่ยมยันบ้านพิกบุรีเลยนะก็ได้ทานอาหารการกินกันไปแล้วแหละนะนะทีมงานนี้เขาถือว่าจิ่งยอดน,นะมีมือฝ่าของในห้างแล้วน้องไผ่เนี่ยใช้ได้นะ นะยังไงก็ฝากสารคดีชุงนี้ผมว่าเขาเก็บเก็บละเอียดทุกคนถือว่าเป็นสารคดีอันเดียวที่คุณปินนป่งบรรณพรเขาเขามอบให้กับทางนี้เป็นผู้จัดการขายเลยผมได้ขายอย่างนั้นนะแล้วก็เรื่องงานพระรชาชทานบุงศพในกรุงปีนเขาขายเองน้องก็บอกน้องถึ่งานก็บอกว่ามันจะมีสองม้วนอยู่อีกม้วนนึงเป็น,นประวัติงานพระราชทานบุญสม ของสายันอีกวนวจะเป็นสรารคดีสายยันตั้งแต่เข้าวงการมาเจอใครมายังไงจนเป็นสายยันสัญญามีเพื่อนกี่คนมีเพื่อนรักใคร่มากเลยเขาจะอยู่ในสรารคดีหมดอันเนี้ยน่าสนใจลูกเต้าอะไรว่าไปเขาก็สัมภาษณ์อะไรเนี่ยเท่าที่ผมรู้คนเราจะทําสารคดีคนดังเนี่ยมันต้องมีข้อมูลเด็ดเนี่ยเขาจะต้องไปหาพี่โอภาสนะโอภาสบุญนามผมได้นากเขาหน่อยให้ไปหาที่บางพัดนเนี่ยคนคนนี้สายยันดังได้เพราะคนคนนี้เอาพาดอํานวย นแน่นอนเลยพวกนี้ก็ช่วยเหลือสมัยก่อนทานกระชายชาห้าแพงไงสมัยก่อนเขาเป็นสปอนเซอร์นะงก็ขอขอบคุณมากที่ทีงงานให้เกียรติผมมาเล่าเกตไม่ใช่เล็กน้อยนะเยอะเหมือนกันกับเรื่องสายสัญญาทั้งหมดที่ผมผู้พันและเรื่องผมรู้จักดีเพราะเราเคยเป็นคําว่านายทุนเนี่ยกับผมกระชายันไม่น่าจะเป็นนายทุนนะอาจจะทําให้เพื่อนทําให้น้องทําให้พุงพ่งพวงอาจะตั้งวงพุงพ่งพวงไทยเพื่อนเดือนญา แต่วงการเขาชอบเรียกในทุนแ่ะผมไม่ชอบเรียกว่า,าทำโมงให้เพื่อนอทำโมงให้น้องจบกันนั้นเองกันผมว่าดีกว่านะถ้าคาว่าในทุนมันหา่างนะระหว่างเพื่อนฝูงมันจะหา่างเหมือนกับเขาก็มาเป็นลูกน้องผมเนี่ยไม่ใช่เราทําให้เพื่อนเนี่ยมันเพื่อน,นผมว่าดีกว่าอันนี้คืออดีตของผมนะแล้วอกาสหน้าถนะ้าเกิดย้ำดีกันงานสายยานันก็ทุกๆปีถนะ้ายังมีโอกาสก็ไปกันเยอะๆนะครับหรือเขาจะมีอะไรดีๆในสารคดีเล่าอันต่อไปว่าไปนะโอเคครับสวัสดีครับ พี่บดีทีนะพีบดีให้ทีพี่บดีเข้าหัวให้ทีหนึ่ง,งบดีแล้วก็ออบดีแล้วก็เอ่ยชื่อนะอันนี้นึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้กันเอานี้เดี๋ยวเดี๋ยวายแล้วอพี่ก็เ้ยอั้งห้าสี่สามสองสวัสดีครับผมมูลยนกินันออดิสอจอจังหวัดพิบดรีหรือว่าในน้มนับร้องสายทานสัทธาจะขอเพลงคนอะไรใจดำแม่ใจโต ซึ่งเป็นอนดีตไปแล้วแหละนะครับวันนี้ก็คงได้มาคุยกันเรื่องวาระสําคัญที่เรื่องของสัญญาสัญญาที่ทุกๆคนก็อยากจะรู้ในตัวสยาญนกับผมว่าสนิทกันแบบไหนแล้วก็รู้จักกันอย่างไรนำมาที่มาที่ไปอย่างไรนะครับถึงได้ม,มาเป็นคนทำดนตรีให้ส,สัญญาสัญญายุคที่สองกับคุณพวงและทำเพลงมนเพลงเพลงธร่ีชีวิต ชมนางตักหวาน่มันก็เป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเหมือนกับถ้าภาษาลูกทุ่งก็าเรียกว่านายทุนแต่ผมไม่ใช่ผมทําให้เพื่อนอย่างนองผมน้องคือพุ่งพวงเพื่อน,นคือสาย,ยนะครับโอเค